ครูหมอเหล็ก ครูหมอช่าง หลังจากงานทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างหลังคาโบสถ์ใหม่ ครูมนยังคงทำหน้าที่ตามปกติ คือเช้าไปสอนหนังสือ เย็นกลับมาเป็นหมอดู โดยในแต่ละวันได้พบผู้คนมากหน้าหลายตาที่เดินทางมาไม่ขาดสาย ทำให้มีเวลาพักผ่อนน้อย วันไหนเมื่อยตัวต้องมาหาหมอนวด เพื่อช่วยจับเส้นแทบทุกอาทิตย์ เมื่อร่างกายถึงขีดสุดเหมือนคนหมดแรง จากที่เคยตรวจชะตาทุกวันต้องขอหยุดทุกวันพุธกับวันพระ เพื่อพักผ่อน จะได้มีเวลาให้กับครอบครัวบ้าง ถึงแม้บทบาทการเป็นหมอดู จะทำให้มีเรื่องราวเร้นลับมากมาย จากผู้มาตรวจดวงชะตา แต่บทบาทในการเป็นครูอนามัย ที่ต้องทำงานในห้องพยาบาล จึงหนีไม่พ้นเรื่องการดูแลครูและนักเรียนป่วย ทำให้ได้เจอเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น เช้าวันอังคารเวลาประมาณเก้าโมง มีนักเรียนคนหนึ่งกำลังเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ จู่ๆก็เกิดเป็นลมหมดสติล้มฟุบไป เพื่อนร่วมห้องต้องหามมาจากชั้นสอง เพื่อพามาส่งห้องพยาบาล ทั้งครูและนักเรียนก็ช่วยกันปฐมพยาบาลหวังให้ฟื้นคืนสติ แต่แล้วจู่ๆเด็กคนนั้นก็เกิดอาการเหมือนผีเข้า ทำตาขวางใส่ แถมยังพูดจาแปลกๆเหมือนคนแก่ ทั้งๆที่เป็นเด็กผู้ชายรูปร่างผอมกำลังเรียนอยู่ชั้นม สอง เขาพูดเสียงดังฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง จึงไปตามอาจารย์ผู้ชายมาช่วยคุยให้ พวกไทยมุงก็มาล้อมแน่นห้องพยาบาล ครูมนจึงกันเด็กให้ออกนอกห้องไปก่อน อาจารย์ผู้ชายพยายามถาม แต่เขาไม่พูด กลับชี้มาที่ครูมนและบอกว่ามีเรื่องจะให้ช่วย ครูมนเดินเข้าไปแบบงงๆแล้วถามว่าเป็นใครมาจากไหน เสียงคนแก่นั้นพูดขึ้นมาว่ากูมาจากหมู่บ้านอ่างทอง เด็กพวกนี้ทำไม่ถูก ไปสร้างสนามตะกร้อทับที่ของกู ถ้าไม่แก้ไขจะให้ตายให้หมด ทุกคนได้ยินตกใจมาก เพราะอาการของเด็กตอนหามลงมาน่าเป็นห่วง ตัวผอมก็จริงแต่กลับมีน้ำหนักมากถึงสามคนหาม และท่านก็ยังบอกอีกว่าให้ครูมนนั้นไปส่งเด็กคนนี้ที่บ้าน และให้รื้อสนามตะกร้อแล้วตั้งศาลเพียงตาให้ท่านบริเวณนั้นแทนที่ แล้วเด็กชายคนนั้นก็ล้มนอนแน่นิ่งไป ครูมนได้ชวนผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนไปส่งเด็กนักเรียนที่บ้านด้วย และถือโอกาสสอบถามผู้ปกครองเด็กเสียเลยว่า เป็นจริงอย่างที่ท่านบอกไหม พอไปถึงเห็นเสาสองต้น ขึงตะข่ายมีเส้นตีขอบเขตเหมือนเป็นสนามตะกร้อหน้าบ้านเด็กคนนั้นจริงๆ เมื่อสอบถามผู้ปกครองทำให้ทราบว่าที่ดินตรงนี้ได้มาจากมรดกของพ่อและแม่ เมื่อก่อนเคยเป็นที่ตั้งศาลแต่ร้างมานานแล้ว เขาจัดกระถางหญ้าเคลียร์พื้นที่ใหม่เพื่อสร้างบ้านโดยไม่รู้ว่าท่านยังอยู่ที่นี่ ครูมนจึงเล่าให้ฟังว่า เด็กๆเล่นตะกร้อข้ามหัวท่านอยู่ ให้รื้อสนามตะกร้อ แล้วสร้างศาลให้ท่านตรงนี้แทน ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ซึ่งตรงกับวันอังคาร เด็กคนเดิมเกิดอาการชักและหมดสติอีกครั้ง แต่ว่าเที่ยวนี้หนักกว่าเก่า เพื่อนๆหามาส่งห้องพยาบาล เหมือนย้อนรอยเหตุการณ์เดิม เผอิญครูมน ติดสอนหนึ่งคาบจึงไม่ได้มาดูอาการแต่มีครูรุ่นน้องที่ห้องพยาบาลช่วยกันดูแลเด็กคนนั้นอยู่ วันนั้นท่านส่งร่างเด็กอีกเช่นเคยแล้วถามหาครูมน บอกว่ายังไม่เสร็จภารกิจ มีเรื่องต้องคุยอีกหลายเรื่อง เมื่อครูมนกลับมาจากการสอนเห็นเด็กคนนั้นยังนอนพักอยู่ จึงคุยกับผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน ว่าท่าทางจะไม่ค่อยดี ไม่รู้ว่าท่านเป็นใครจะแก้ไขอย่างไร ตัวเองก็ไม่เก่งเรื่องนี้ ถ้าเด็กคนนี้มีอาการแบบนี้บ่อยๆก็ไม่ดีแน่ คิดไปคิดมาเอ่ยปากชวนผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน ไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งที่นับถือ เพราะท่านเป็นร่างทรงที่เก่งมาก มีอะไรที่ผิดปกติท่านจะช่วยแก้ไขให้เสมอ โดยพานักเรียนป่วยไปด้วย พอไปถึงอาจารย์ก็เตรียมตัวสวดมนต์นั่งสมาธิ วันนี้ท่านพูดเสียงดังมาก เพราะตามวิสัยแล้ว อาจารย์ท่านนี้จะพูดเสียงเบา ท่านถามว่ารู้ไหมว่าท่านเป็นใคร ทั้งครูมนและผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนตอบพร้อมกันว่าไม่ทราบ ท่านบอกว่าท่านคือครูหมอเหล็ก ครูหมอช่าง รู้จักไหม ทั้งครูมนและผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนส่ายหน้าเป็นการบ่งบอกว่าไม่เคยได้ยิน แล้วท่านก็พูดว่า
เด็กคนนี้ ไม่เคยนับถือผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มีความสำคัญมากสมัยตั้งฟ้าตั้งดิน เรียนสูงซะเปล่าไม่รู้จักท่าน ปลดออกจากตำแหน่งดีไหม
ครูมนบอกว่า จนปัญญา เพราะไม่มีใครเล่าให้ฟังเลย เพิ่งได้ยินวันนี้วันแรก ท่านหัวเราะอย่างอารมณ์ดี แล้วพูดว่า
<laughs> กูชอบมึงอีตัวนุ่ย มึงเป็นคนจิตใจดีงามแต่อาภัพ ตั้งใจทำดีไปเถอะ ต่อไปจะดีเอง กูอยากให้มึงเป็นสื่อให้เขาตั้งศาลให้กู มีของเก่าอยู่ที่บ้านลูกหลานหลายคน เขาเรียกเหล็กน้ำพี กี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ไม่เป็นสนิม มึงเคยเห็นไหมเหล็กที่ไม่เคยขึ้นสนิม
ครูมนส่ายหน้าแล้วตอบว่า
เคยเห็นแต่เหล็กขึ้นสนิมเจ้าค่ะ
นั่นสิ มีของดีของกูมากมายที่อยู่บ้านลูกหลาน อังคารหน้า มึงไปที่เก่าอีกครั้งนะ แล้วทำสมาธิ กูจะสื่อบอกมึงว่าไปเอาอะไรที่ไหนบ้าง สื่อผ่านเด็กตัวเล็กนี้ แล้วมันจะสิ้นใจตายก่อน กูเป็นคนโบราณตัวใหญ่ แต่จำเป็นต้องสื่อผ่านเขา เพื่อจะได้เจอมึง
ท่านพูดจาแบบคนโบราณใช้คำพูดว่ากูมึงเต็มปาก ฟังน้ำเสียงดูเป็นคนจริงจังมาก แล้วท่านก็สั่งเสียหลายเรื่อง ครูมนได้แต่จดที่จำเป็นกันลืมแล้วลากลับ วันอังคารถัดมา ช่วงเช้าพอมีเวลาว่างจึงขับรถไปหมู่บ้านอ่างทอง พบผู้หลักผู้ใหญ่ในเครือญาติที่เกี่ยวข้องกับครูหมอเหล็ก ครูหมอช่างมานั่งรออยู่หลายคน เรานั่งพูดคุยกันสักครู่ถึงเรื่องราวความเป็นมาของครูหมอเหล็กครูหมอช่าง เพราะเป็นเรื่องที่ใหม่ที่ไม่เคยรู้มาก่อน ชาวบ้านได้เล่าให้ฟังว่าตระกูลเขาเป็นนายช่างตีเหล็กสมัยก่อนเหล็กต้องเผาไฟร้อนๆก่อนตีให้กลายเป็นมีดพร้าและของมีคมต่างๆมีผู้คนนับถือครูหมอกันมากต่อมาปู่ย่าตายายล้มหายตายจาก ลูกหลานก็เปลี่ยนอาชีพจึงไม่ได้สนใจสืบทอดเหมือนละเลยท่าน สักครู่ได้ยินเสียงท่านสื่อบอกกับครูมนว่า บอกคนชื่ออรุณให้เอากระป๋องเหล็กน้ำพีที่อยู่ที่บ้านมาไว้ที่ศาลหลังสร้างเสร็จ บอกคนชื่อไข่ให้เอาหิ้งไม้ที่เก็บไว้ในยุ้งข้าว มาทำเป็นหิ้งวางของสำคัญที่ศาลนี้และอีกหลายคนที่ท่านสั่งให้ไปตามหาของที่แปลกก็คือว่าทุกคนที่เอ่ยชื่อมีตัวตนและมีของเช่นนั้นจริงๆน่าอัศจรรย์อย่างมาก เราเครือญาติได้เตรียมไก่บ้านและเหล้าขาว มาบวงสรวงครูหมอเหล็ก ครูหมอช่าง พวกเขาขอร้องให้ครูมนเป็นผู้เชิญท่าน ครูมนจึงได้ทำพิธี เชิญคล้ายกับเชิญวิญญาณในที่ แต่เปลี่ยนเป็น เชิญครูหมอเหล็กครูหมอช่างแทน และบอกญาติว่า รอให้ธูปหมดก้านค่อยบอกว่า เดนชาน ลูกหลานขอ ของเซ่นไหว้ ที่จะขอ นำไปรับประทาน เมื่อทำเสร็จพิธีแล้ว ก็นั่งคุยกันสักพัก แล้วครูมนจึงขอตัวกลับไปสอนหนังสือต่อ มีคุณลุงท่านหนึ่งบอกว่า ลูกครูรอเดี๋ยวลุงจะแบ่งไก่ไปให้หนูทาน ถ้าไม่รีบแล้วก็ อยากให้กินข้าวมื้อเที่ยงกับพวกเรา ครูมนบอกว่าไม่ทันแล้วใกล้จะถึงคาบสอนแล้ว คุณลุงก็กุลิกุจอคว้าไก่ที่ตั้งเส้น เตรียมแบ่งถุงใส่ให้ จู่ๆคุณน้าที่นั่งใกล้พิธีโดนจับส่งพูดเสียงดังว่า
มึงจะรีบไปไหน เห็นไหม ธูปยังไม่หมดก้านเลย พวกกูกินยังไม่อิ่ม นานๆพวกกูจะได้กินสักครั้ง ลูกครูของพวกมึง ไม่กินของเซ่นไหว้ วางลงเดี๋ยวนี้ พวกมึงก็เหมือนกัน นั่งจ้องมองอยู่ได้ รอให้กูกินอิ่มก่อนแล้วค่อยลา
เสร็จแล้วคุณนาก็หงายหลังตึง ครูมนอดขำไม่ได้ วิญญาณก็มีความรู้สึก มีหัวใจเหมือนกัน ทำสิ่งใดท่านก็รู้เห็น และท่านทราบได้ว่าครูมนไม่ทานของเซ่นไหว้ ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่คิดว่าในสมัยนี้จะยังมีอยู่ เพราะตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยประสบเรื่องราวแบบนี้เลย และวันนี้ได้มาทำพิธีเชิญท่านขึ้นศาล รู้สึกโล่งใจมาก หวังว่าอาการของเด็กจะดีขึ้น เรื่องราวคงจบในเร็ววัน หลังจากที่ ได้ตั้งศาลให้ท่านเสร็จเด็กชายคนนั้นก็ไม่เป็นลมอีกเลย หลายวันผ่านไปวนไปจนถึงวันอังคารวันหนึ่ง เช้าวันนั้นคาบแรก ครูมนไม่มีสอนจึงไปอยู่ที่ห้องธุรการ ไม่ได้รีบไปห้องพยาบาลอย่างเคย มีเด็กนักเรียนวิ่งมาหาที่ห้องแล้วบอกว่า ในคนนี้เป็นลมอีกแล้วครูไปที่ห้องพยาบาลด่วน ทำให้เป็นที่คับข้องใจของอาจารย์ผู้ชายท่านหนึ่ง เขาบ่นว่า พอพอไม่ต้องทำอะไรแล้วผีเผลออะไรกันมาเข้านักเรียนไม่หยุดไม่หย่อน แล้วก็เดินรุดหน้าไปที่ห้องพยาบาล ตรงดิ่งไปที่เตียงที่เด็กนอนอยู่ ก็ถอดสร้อยคอหนักสามบาทซึ่งมีกรอบพลาสติกใสที่เลี่ยมไว้อย่างดี ด้านในมีพระอาจารย์นำ ดอนสลา เกจิดังของพัทลุงห้อยอยู่แล้วสวดคาถาพึมพำ ระหว่างนั้นก็มีไทยมุงมากมายเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นก็เอา สร้อยไปคล้องคอเด็กปรากฏว่าสร้อยกับพระกระเด็นไปคนละทิศละทาง โดยที่เด็กนอนนิ่งเฉยๆแล้วเด็กคนนั้นก็ลุกขึ้นนั่งชี้มือไปที่อาจารย์ผู้ชายท่านนั้น
มึงคิดว่ากูเป็นใคร ทำไมกูต้องกลัวพระด้วย ทำอะไรดูตามาตาเรือด้วย กูเป็นครูหมอ เกิดมาตั้งแต่ฟ้าตั้งแผ่นดิน วันนี้กูอารมณ์ดี กูไม่เอาเรื่องมึง
อาจารย์ผู้ชายรีบยกมือไหว้ขอโทษท่าน
กูจะมาขอบคุณอีตัวนุ้ย ที่ไปช่วยตั้งศาลให้กูมีที่อยู่
แล้วหันมาทางครูมน
อีตัวนุ้ย ตั้งแต่ตั้งศาลเสร็จ ไม่เห็นมึงไปเยี่ยมกูเลย ว่างๆแวะไปหาบ้างนะ
แล้วท่านอวยพรซะยืดยาว ความรู้สึกวันนั้นช่างสุขล้น ความเคว้งคว้างความหม่นหมอง ได้ถูกปัดเป่าออกจากใจ เหมือนได้พี่เลี้ยงใหม่มาช่วยประคับประคองให้ไปตลอดรอดฝั่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้มีอีกมากมายที่เราไม่รู้จัก ถึงแม้ครูมนตั้งมั่นนับถือพระพุทธเจ้าเพียงองค์เดียว เป็นที่พึงระลึกถึง เพราะนั่นคือหนทางแห่งความสำเร็จสู่นิพพาน แต่การก้าวเดินของชีวิตคนเรานั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย กว่าจะถึงจุดหมายปลายทางนั้นต้องผ่านอุปสรรคมากมาย ฉะนั้นจึงมีองค์ประกอบหลายอย่างเข้ามาช่วยเหลืออุ้มชูให้เรามีกำลังใจ ในการต่อสู้กับชีวิตบนโลกนี้ และพร้อมที่จะก้าวสู่การหลุดพ้นไปในโลกหน้า นับวันครูมนได้สัมผัสสิ่งลี้ลับสิ่งที่มีคาดคิดว่า จะมีอยู่จริงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โบดำ หลวงปู่ผาง หลวงตาจ้อยเจ้าพ่อตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนเงิน ครูหมอเหล็กครูหมอช่าง และอีกมากมาย ล้วนแล้วแต่ มีคุณค่าทางจิตใจ มันสวดมนต์ภาวนาทำจิตใจให้ผ่องใส แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเรา ขอเพียงใจเราพร้อมเทพเทวาที่กำลังสร้างบารมีก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเรา ช่วยนำพาไปสู่หนทางสว่าง ทุกเรื่องราวนี้ล้วนเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเป็นเรื่องที่เร้นลับที่เล่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักจบสิ้น